ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับตอนนี้ ขออนุญาตรีวิวการเก็บโรงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มการเก็บโรงเย็นนะครับ โอ้ย เดี๋ยวอันนี้จะยกยาวเลย อันนี้ยกยาวเลย นะ เดี๋ยวเอาตรงๆก่อน จะเอาภาพไกลนิดหนึ่งครับเพราะว่าจะไม่เห็นตัวผมนะ คอยดูนะครับคอยดูตัวผมนะครับ คอยดูผมยกโลงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บทั้งสองโลงเลยนะครับ ที่กำลังจะเก็บนั้นโลงเย็นโลงนี้นะครับ โลงนี้ชื่อไอซีนะครับโลงนู้นชื่อไอ3นะผมจะเก็บไอ3ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไอ4ขึ้นก่อนนะครับเอาไอ4ขึ้นก่อน โรงเย็นนี้ชื่อไอ4นะฮะพี่น้องนะ โรงเย็นนี้ชื่อไอ4ก็เป็นของคุณพี่ละเอียด ได้ซื้อ ถวายให้วัดตาเตี้ยอุทิศให้กับ คุณพ่อสะอาดจันอินนะครับ เมื่อตอนทำภารกิจศพของคุณพ่อสะอาดจันอินก็นำโรงเย็นโรงนี้นั้นมาโชว์ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่ละเอียดนะครับ แล้วก็ซื้อรถเข็นอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถเข็นพญานาค3เสียนนะครับ สองข้างก็มี6เสียนด้วยกัน แล้วก็ยังไม่พอนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่พอก็มี โดยเฉพาะคุณละเอียดนะครับได้ซื้อโลง ไว้บริจาคให้กับผู้ยากไร้ทั้งหมด10โลงด้วยกันนะครับทั้งหมด10ใบ ตอนนี้เหลือประมาณ8ใบนะครับนะฮะหมดไปแล้วครับ 4-5 โลงนะฮะหมดไปแล้ว4ใบนะครับเวลานี้เหลือ6ใบแล้วนะครับ ไปที่นู่นนะครับนะไปที่วัดเทตุพลอีก1โลงนะครับ นะโดยเฉพาะ โลงที่บรรดา FC ท่านใดนะครับ มันเกิดการเสียชีวิตขึ้นมามันก็หาโลงไม่ได้เป็นตอนบางคนก็มีสตังค์มั่งไม่มีมั่ง นะ บางทีก็ไม่มีปัจจัยที่จะทำงานศพนะครับนะ ก็จะซื้อโลงสักโลงหนึ่งก็มันก็ไม่มีนะเนาะแต่เงินมันไม่มี นะก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีเงินก็เราก็ต้องใช้โลงบริจาคนะครับโดยตรงที่ละเอียดนั้น เป็นผู้บริจาคให้นะครับถวายให้แต่วัดตาลเตี้ย10 ใบนะครับโดยเฉพาะโลงใส่ศพนะเอาไว้สำหรับศพผู้ที่ยากไร้นะครับศพคนจนจริงๆนะครับพี่น้องนะ ต่อไปนะผมจะทำการยกไอ้สี่ขึ้นสู่ศาลาธรรมสังเวชแล้วครับ มันไม่มีใครช่วยจริงๆมันก็ ผมก็ทำได้นะครับเพราะว่าหน้าที่สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยนะพี่น้องนะ จะทำการยกเจ้าเลยนะครับนะวางไม่ได้เดี๋ยวหล่นนะครับอันตราย นะครับพร้อมนะเอาฮึบ หนักนิดนึงนะครับ FC เนาะ อันนี้ไอ้สี่ เล่นจะขึ้นศาลาหอบเลยครับนะมันไม่หนักแต่ว่ามันไม่ค่อยจะเหนื่อยเท่าไหร่นะ อุ้ย ไม่พอจะไปเตะมันอีก เป็นงั้นนะเท้านะครับขอโทษ FC ด้วยนะ เอาต่อไป ยก แล้วนะครับ ต่อไปเก็บไอ้สามก่อนนะครับ เก็บไอ้สามก่อน เดี๋ยวขออนุญาตล็อกก่อนครับ โอ้ย ต่อไปเก็บโรงเย็นครับต่อไปเก็บโรงเย็น เก็บโรงเย็นวัดตาลเตี้ยครับ เดี๋ยวผมจะใส่โรงเย็นให้ดู หนักนิดนึง ต่อไปเป็นไอ้สี่นะครับ ลงนั้นหนักมากครับ เพราะว่าหน้าที่ต้องเก็บโลงเย็น นะ หนักเท่าไหร่ก็ทนได้แต่ไอ้โลงข้างในไม่ไหวนะไอ้สองนะ ไอ้สองหนักมาก นะ ไอ้สองในโลงเก่านะคือว่ามันเป็นโลงแอร์นะ ขอมีละเอียดครับนะ เล่นแทบเหนื่อยเลย นะ อันนี้จับตัวลงยกได้มันเบา อันนี้เราจะเคลื่อนไปช้าๆครับจะเคลื่อนไปช้าๆเคลื่อนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตอนต่อไปก็จะเก็บโลงเย็นนะครับ มาแล้วครับโลงเย็นมาแล้ว เห็นไหมครับเห็นโลงเย็นไหม เดี๋ยวต่อไปก็จะเคลื่อน เคลื่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ล็อกไปก่อน ล็อก ปั๊บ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 เลยโอ้ หลุมล็อกนะกดอันนึง เอียงไปนู่นเอียงไปนี่เลย อ่ะ นะ คาราบาวแดงนะฮะ เดี๋ยวนะกระติก เดี๋ยวติดสแตน เขาเรียกว่าที่บังลูกปืนนะท่านผู้ชม ที่บังลูกปืน แล้วโรงเย็นนี้ก็จะเอาเข้าไป นะ เหมือนเลยครับ เหมือนกับวัดคุ้งยางใหญ่เลยไหมครับ โรงเย็นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณจากช่อง สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยผมก็มาจบทางรีวิวทางด้านโรงเย็นนะครับ โดยช่องสัปเหร่อวัดตาลเตี้ยหรือช่อง YouTube เจ้าหน้าที่เมมวัดตาลเตี้ยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดให้กำลังใจกับช่อง สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยหรือเจ้าหน้าที่เมมวัดตาลเตี้ยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณกับบรรดาท่านผู้ชม และ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ